เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมในเลือกใช้งานกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Honda Civic ครับ Civic ตาโต ครับราคาถูกมากๆเลยครับ 26,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดีมาก แอร์เย็นเจี๊ยบ ช่วงล่างแน่น กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power เล่มภาษี 63 นะครับ ภาษี 63 26,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ลงเครื่องใหม่ครับเป็น D18 ก็เครื่อง Civic นี่แหละครับ เครื่อง Civic เครื่อง VTEC นะครับคันนี้ลงเครื่องใหม่ใช้ได้ยาวๆ ไม่มีใบคุมนะครับ เจ้าของแจ้งเอาไว้เลยครับ ไม่มีใบคุมเครื่องก็คือไม่มีใบ invoice ไม่มีใบเลขเครื่องนั่นเองนะครับ ก็เอาไปใช้เป็นอารมณ์อะไรอะไรกันได้ครับ 26,000 บาท ขี่ใช้งานได้สบายหรือไปโอนนอกกันได้ บอดี้สวยไม่มีชนหนัก หลังคาเรียบๆไม่ผุไม่บุ๋มไม่บุบ รถขับดีนิ่มแรงเกียร์นิ่มนวลสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ